เบิดนั่นแหละ
น แม่เนื้ออุ่นบุญเหลือจะเป็นเมียใครกันดูหนังดูเนื้อนี่ก็เชิงใหญ่เนอะถ้าแม่นใครได้ก็ล่อมเวลานอนเทินลงคือจีสูงโต่งมงพอปะเลอเทินเลอ
โอ้
เลอเทินเลอนี่ถ้าได้เทินเลวนะไม่มีเทินอ่อน
เมียใครมาดูเด้อ
สงสัยไม่มีผัว
เล่เธอนะเล่นะไม่ใช่เดึกใช่เดินของอื่นก็ใช่ได้อีนาง นั่นที่นั่งทางหนาก็ใหญ่ดีใช่ได้ ไม่ใหญ่ใหญ่เหยื่อเหยื่อลงปั่นอยากได้เมีย แต่ตูดใหญ่ๆ เวลาขึ้นเขย่าคือจีหยบยีหยบยาปัญชางขึ้นรถยนต์นอนเนื้อเย็น
โอ้ย
เดี๋ยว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 
อีแม่เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าครับหัวหน้าครับ พอพอมาลองนึกในใจว่าเมื่อไรมันกี่ลองเพลงกันทีกูอายเขาแล้ววะ
กูแม่
อ้าว แม่หาขวยหาเขพ่อใหญ่เอ้ย แกจีเซไปหาใคร
นั่นแหละไปแถวนั้นแหละ
อยู่ อยู่คนเสือกางเกงสีม่วงนั่นนะว่าเรา
ไอ้สองมืองอกก็ถือแล้วเนื้อไฟฉายไม่ทำไมไม่เดินมาหาเขาบอกคอหาคีไม่จริงแน่จริงนอนจริงร่อนจริงหนาวสังขารงอกก็เท่าก็อยากขนาดจริง ๆนี้ขนาดจริง
เออ
ๆ นี้งอกก็เดินไปนั่นนะไม่ให้จริงนาย
ใจใจใจ
จริงอ่ะหนีพอเท่าแล้วก็ตาลายสงสัยจะไปไม่ตลอด
เออ
อาคนเฒ่าตาลาย
สถานลายแล้ว จนจะมีไฟฉายมาด้วยเลยเห็นไหมนั่น
พอเฒ่าแล้วก็นอนไม่หลับ เนื้อไม่ซับก็เคี้ยวไม่เหลก นั่งกรอบรีกรอแกรกมะเขือลื่นกลืนไม่ลง ปันผีตายหมายโดยของสางเด็กน้อยอะไม่ชี้ไม่ดงเขาชายวิดีโอโปให้ดูก็หัวหอยลงดินเลยใจไม่เงอดี
มาแล้วหัวหน้า
มา
ทุกวันนี่แกเยี่ยวแกยังคลำหาคนเจ้าของไม่เจอเลย
คนใหม่นะ มันอยู่ตรงไหน ไอ้หมูเอ้ย
อาแสดงว่าลูกหลานบ้านเราก็ฟังเพลงโคราชเป็น
นั่นเอาพอมารอเมียมาตามเลย
คนร้อนคนหนาว
ไม่ใช่
แต่ว่าไอ้นายเสือขาวไอ้นายอย่างใดก็คนไหน
ได้มดก็เอามดแล้วเรา
เอาหมดเลย
ซุ้มไอ้นายเสือดำไอ้นายอยากรำกันก็ใคร ไอ้นายอยากได้ก็คนนี้ หรืออยากขยี้ก็อีนางคนนั้น
โอ้ยโกก็ที่เอวหักขนาดละวันนี้
ไอ้นายก็อยากได้เกินได้เดินได้ก้าวระหว่างไอ้นายเสือขาวนี่อยากให้ได้กัน ให้ได้กันถ้าไม่ไอ้นายได้ก่อนนะไม่ให้ได้คืน
แต่ใจใจ
เล่ได้ยาเกอตะเขเที่ยวเขาทำนาทำเขาไถแต่ว่าอีนางคนใหญ่ถ้าใครได้คืนก็เขาท่า
เออ
เวลานอนก็เชิงมันหนาว ไอ้นายเสือขาว ให้มึงมาเอาก็มันหนา แต่อีนางคนนี้นมเชิงน้อยอย่าเอามันเนอ
อ้าว คนไหนยังไม่ทันมีเมียขอเสียงหน่อย
หัวหน้า
ไม่ยังคัดยังห่างเดินทางก็ยังเหงื่อใหญ่ปะนี่ไม่มีเมียหมอรำก็มัวอยู่ได้ยังไงนั่นเด็มัวแต่ต่อก็มัวเลยไม่ได้ก็อีกคนนี่
เอออีวันนันโอ
ฮะ
วันอีอีวันนั้นเองคุยกันไหมหรอ
เออ
บอกว่าเอออีนางเอ้ยว่ะกินกินกินไข่เพิ่มไข่ กินนมเพิ่มนมนะ
เออ กินนมเพิ่มนม
อีหมอนี่มันได้ยินนี่เลย
ไปเป็นยังไงทีนี้
อีหมอนี่มันได้ยิน
มันมันเป็น
มันแต่งตัวไปตลาดเลย
ไปตลาดไปทำไมล่ะ
เออ ไปยืนหนาแข็งหมู
เอา
มันบอกมันมาตะโกนอย่างดังเลย เจ๊เจ๊
ทำไม
เอาหีหมูสองโล
รุ่นนี้นี่หมูไม่ต้องต้องไปต้องหัวหายวงนมก่อน
ไอ้นายของมึงเนี่ยเป็นคนจังรีจังไร เล่นในวัดในว่า
เฮ้ย
ฮะอะไรทำไม
มาเล่นในวัดนะแม้ว่าที่มาว่าเรื่องหงเรื่องหีได้ไง
มัน
เอา
มันหยาบนี้
ให้เกียรติ
ก็มันไม่อยากตรงนี้
มันไม่อยากยังไง
แกก็เลยเป็น
เขาไม่เคยว่ากันด้วย
เป็นหัวหน้าหัวตาก็เลยไม่รู้เนี่ยมันเป็นภาษาบาลี
บาลียังไงเนี่ย
อ้าวก็วางวันก่อนมีเห็นนี่ไปเรียนบ้านฉันเห็นพระสวดตอนค่ำไหมล่ะ
สวดยังไง
ขนาดพระสวดยังสวดได้ทำไมฉันจะพูดไม่ได้
หลวงพ่อนี่ก็เคยสวด
ก็วัดนี้ก็ยังสวดมาตอนค่ำเนี่ย
เออยังสวดอยู่เลย
อสังนกะโหนิอสังฆาหิตังนะอสังฆาหิเตละอสังฆาหิโตวะละยังไม่หยาบเลย
เออ
โอ้สมพ่อมาตอนแปะตอนกูไปถอดสังฆทานเออ
เออ
เห็นท่านสวดลงทาย
สวดยังไงครับ
สวาขาโตวินยูหิติ
เออ
เดี๋ยว
นี่นี่นี่หลวงพ่อใช่ไหมหลวงพ่อใช่ไหมลองลองเนียนดู
เออ
พระพระ
ทีหนึ่งลองลองเนียน
เดี๋ยว
นมพระหนุ่ม
โอ้ลงพระใช่ไหมลองลองเนียนดูทีหนึ่ง
นี่ นี่ยังเป็นพระพระวัดนี้ตรงนั้นเป็นพระดงตรงไปแถวพระบ้านฉันแถวเอ่อวัดน้ำเขียว
เออ เออ เออ
ลงนักกว่านี้อีกแม่เอ้ย
ลงลงยังไง
ลงสว่างหาตัวเป็นตัวฮิตที่
เออ ลองลองว่าเนียนดูทีหนึ่ง
เสียงแหลมเป็ดจะเป็นพระเขา
เออลองลองเนียนดูทีหนึ่งลองลองเนียนดูที
สว่างคานตัวเป็นอยู่ฮีนี่สัตว์นี้คอนมัดเลย
เออนี่ก็จะมาสื่อคาถาละว่า
ชอบลงสาย